ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภัทรพลโตอุ่น พิธีกรงานในวันนี้ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต กราบบังคมทูลพระกรุณา เชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติชุด ทศมราชบพิตรธรรมบารมี และวีดิทัศน์ชุด ดอกบัว ดอกไม้แห่งปัญญา ซึ่งสื่อถึงแนวพระราชดำริอันแยบยล ในการทรงธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และพระมหากรุณาธิคุณ ในการทรงเป็นองค์อุปถัมภ์แห่งการก่อสร้างพระอุโบสถกลางน้ำ ทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมา ณ วัดเกาะแก้ว ตำบลหนองสามสี่ หนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
วันเวลากำลังเดินหน้าไป และทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่และคงทน ทุกสิ่งทุกอย่างจึงอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และว่างเปล่าในที่สุด เชกเช่นเดียวกับชีวิตเราผู้อยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ หากไม่สืบค้นจนได้รู้ก็จะขาดความเข้าใจ และใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์อย่างไม่รู้ พระพุทธศาสนาจึงคือคำตอบ ด้วยว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สืบค้นจนพบความจริงนี้ และได้เผยแผ่ความรู้ที่พระองค์ทรงได้ตรัสรู้ คืออริยสัจสี่ และมรรคมีองค์แปดสู่ผู้คนบนพื้นโลก เพื่อให้ผู้คนใช้ชีวิตอยู่บนทางสายกลาง และให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะทุกข์ใดไม่มีผู้ใดแก้ได้นอกจากตนเองเท่านั้น และความเจริญรุ่งเรืองและดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา คู่กับความวัฒนาสถาพรของชาติบ้านเมือง ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารด้วยการทำนุบำรุงอุปถัมภ์แห่งองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ ย้อนกลับไปในคราวพุทธกาลที่พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ทุกแคว้นก็เป็นองค์พุทธศาสนูปถัมภกไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสาร และพระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธ พระเจ้าประเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล กษัตริย์ลิชวีแห่งแคว้นวัชชี มัลลกษัตริย์แห่งแคว้นมัลละ พระเจ้าอลกัปปะแห่งแคว้นอลกัปปะเป็นต้น จนเมื่อมาถึงยุคหลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วมีพระเจ้าอโศกมหาราชและพระเจ้ากนิษกะเป็นผู้ทรงอุปถัมภ์ให้พระพุทธศาสนามีความรุ่งโรจน์ต่อไปยังทรงให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆนอกชมพูทวีปอีกด้วยและนั่นก็ทำให้พระพุทธศาสนาแผ่ออกครอบคลุมจนมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิก่อนยุคสุโขทัยโดยพระโสณเถระและพระอุตรเถระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อมาถึงยุคสุโขทัยบูรพมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพระพุทธศาสนูปถัมภกและได้รับการสดุดีในฐานะปราชญ์รู้ธรรมก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ทรงนำหลักธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมืองอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระมหาธรรมราชาลิไทยผู้ศึกษาพระไตรปิฎกและพระคัมภีร์ต่างๆจนแตกฉานจนทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีทางพุทธศาสนาเรื่องสำคัญคือไตรภูมิพระร่วงนั่นเอง จนกาลล่วงเลยมาถึงยุคอยุธยาพระพุทธศาสนายิ่งยังรากลึกแผ่ขยายลงบนความเชื่อและศรัทธาของประชาชนเพราะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงสืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองตลอด สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งราชอาณาจักรอยุธยาก่อให้เกิดวัดวาอารามอันงดงามมากมายกลายเป็นแผ่นดินที่พระพุทธศาสนาเป็นบ่อเกิดและพื้นฐานของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่บนแผ่นดินนี้ ตราบจนถึงยุคกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงให้บูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างวัดวาอารามขึ้นใหม่อีกมากมายและเมื่อถึงรัชสมัยแห่งราชวงศ์จักรีเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งยังได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนิราศท่าดินแดงมีความตอนหนึ่งว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนแลมนตรี พระพุทธศาสนาจึงยังคงเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นที่เคารพบูชาเป็นศรัทธาของปวงชนต่อมาโดยพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรียังได้ต่อยอดดูแลพระศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย มาถึงวันนี้ที่พระพุทธศาสนายังคงสถิตสถาพรดำรงอยู่ด้วยพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริย์ไทย จนถึงในรัชสมัยปัจจุบัน แห่งรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจของปวงประชาที่ยังหาทางออกไม่ได้ ประดุจดังคนที่ลอยคออยู่กลางทะเลไม่เห็นฝั่ง พระองค์ในฐานะเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกจึงทรงศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนาจนเป็นผลประจักษ์แก่พระองค์เอง ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานหลักอริยสัจนี้แก่ประชาชนของพระองค์ผ่านหลักสูตรธรรมนาวาวัง เรือใหญ่แห่งปัญญาที่จะนำพาผู้คนให้พ้นจากห้วงวัฏฏะอันเคว้งคว้างสู่ฝั่งอันเกษมคือพระนิพพาน เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้เข้าถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ และพบกับความสุขสงบจากภายในที่แท้จริง อันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรือง ตามรอยธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังพระราชปณิธาน เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ดอกบัว เป็นดอกไม้แห่งธรรมะ เกิดจากดินที่เป็นโคลนตม รายรอบด้วยความเปียกชื้น และโคลนดำอันมืดมิด แต่กลับกลายเป็นดอกไม้อันสูงค่า ประทับอยู่เบื้องหน้า ของผู้ที่อุ้งมือพนมด้วยดวงจิตอันเป็นกุศล ดอกบัว จึงมีความหมายลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนา และเป็นสัญลักษณ์ของ ปัญญา ความบริสุทธิ์ และการตื่นรู้ ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนทางพระพุทธศาสนา ดอกบัวเติบโตขึ้นจากโคลนตม แต่ยังคงความสะอาดและงดงาม เปรียบเสมือนจิตใจของมนุษย์ที่สามารถพัฒนาให้สูงขึ้นได้ แม้ว่าจะเกิดในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอวิชชา หรือความหลงผิด พระพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบมนุษย์ไว้สี่ประเภท ดุจดั่งดอกบัวเหล่า คือ หนึ่ง อุคติตัน ยู มนุษย์ประเภทบัวพ้นน้ำ ผู้สามารถเข้าถึงธรรมโดยง่าย ดอกบัวที่โผล่พ้นผิวน้ำแล้ว ย่อมสามารถเบ่งบานรับแสงแห่งดวงอาทิตย์ได้ฉันใด บุคคลผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิเต็มบริบูรณ์ เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมเข้าใจเนื้อความแห่งธรรมนั้นได้โดยง่าย ฉันนั้น สอง วิปจิตัญญู ประเภทบัวปริ่มน้ำ หากพยายามอีกหน่อย ก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ ดอกบัวที่อยู่ใต้ผิวน้ำ ย่อมรอวันโผล่พ้นน้ำ เพื่อเบ่งบานรับแสงแห่งดวงอาทิตย์ในวันพรุ่ง ฉันใด บุคคลผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิปานกลาง เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมนั้นสักระยะเวลาหนึ่ง จึงจะแจ่มแจ้งในเนื้อความแห่งธรรมนั้นได้ ฉันนั้น สาม เนยยะ ประเภทบัวกลางน้ำ เป็นผู้ต้องเคี่ยวเข็ญพยายามอย่างหนัก จึงพอจะมีโอกาสเข้าถึงธรรมได้ ดอกบัวที่อยู่กลางน้ำ ย่อมรอการผ่านวันคืนอีกหลายวัน จึงจะโผล่พ้นผิวน้ำในกาลข้างหน้า ฉันใด บุคคลผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิอ่อน เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมอาศัยการฝึกฝนอบรมตน เป็นระยะเวลานานอย่างไม่ย่อท้อ ย่อมสามารถเข้าถึงธรรมในกาลปัจจุบันและเบื้องหน้าได้ ฉันนั้น และลำดับสุดท้าย บัวเหล่าที่สี่ ปัทปรมะ ประเภทบัวใต้น้ำ ใต้ตม ต้องปล่อยไปเป็นอาหารของสัตว์ ดอกบัวที่อยู่ในโคลนตม ย่อมไม่สามารถรับแสงแห่งดวงอาทิตย์ได้ฉันใด บุคคลผู้ไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เมื่อฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมไม่สามารถเข้าใจเนื้อความแห่งธรรมนั้นได้เลย ฉันนั้น ดอกบัวไม่สามารถเบ่งบานในโคลนตมได้ฉันใด บุคคลผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ ย่อมต้องอาศัยการสดับพระสัทธรรม เพื่อพัฒนาตนให้พ้นจากโคลนตม ไปโผล่พ้นน้ำ เพื่อเบิกบานรับแสงตะวัน ประดุจดั่งบัวพ้นน้ำแล้ว ฉันนั้น พระอุโบสถทศมราชบพิตร ปุณฑริกาคารสีมา อุโบสถดอกบัวกลางน้ำ จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาสัมมาทิฏฐิที่เปรียบบุคคล เป็นประดุจดั่งบัวพ้นน้ำแล้ว และด้วยพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก พระอุโบสถนี้จึงได้สถิตอยู่บนปัฐภีของพระองค์ ผู้ทรงเป็น ธรรมราชาแห่งแผ่นดิน
หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ได้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะเสด็จออกจากพระพลาพิธีไปยังหน้าอุโบสถกลางน้ำค่ะ ซึ่งการสร้างอุโบสถครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเพื่อเป็นศาสนสมบัติถาวรเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นการสืบทอดและรำลึกถึงบุรพาจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ซึ่งได้สร้างรากฐานทางจิตใจและธรรมะให้กับชุมชนและพุทธศาสนิกชน ดินแดนแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนดินแดนแห่งพระอริยะที่ยังคงอบอวลด้วยพลังแห่งบารมีธรรมจบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
กกยเก้าสี่ศูนย์สี่ห้าแท่นจี จากกกยฐานที่สามลำดับที่สามสิบเก้าเก้าสี่ตรงจุดกลุ่ม
พระบาทสมเด็จ
ยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานลพันตาเทปทา ขิเน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มไฟฟ้า เปิดแพรคลุมป้ายชื่ออุโบสถทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมา พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสังแตรดุริยางค์ หลังจากนั้นทรงพระดำเนิน เข้าภายในอุโบสถกลางน้ำทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมาค่ะ ในขณะที่พระสกนิกรที่เฝ้ารับเสด็จขณะนี้นะคะ ต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียง ถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างดังกึกก้องค่ะ
ฉากที่สามลำดับที่สามกับเก้าก็คือสี่ศูนย์จุดห้าอุโบสถ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จเข้าสู่ภายในพระอุโบสถกลางน้ำ ซึ่งภายในประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธธรรมจักรรัตนปฏิมากรค่ะ
กบดพระสุสีทรงถวายพวงมาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระประธานประจำอุโบสถค่ะ
กบดพระสุสีทรงกราบ
พระประธานนามว่าพระพุทธธรรมจักรรัตนปฏิมากร พระพุทธรูปอันเปรียบประดุจดังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมจักรอันเป็นรัตนประเสริฐ แรงบันดาลใจสำคัญในการสร้างพระประธานในอุโบสถดอกบัวกลางน้ำแห่งนี้ มาจากพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา
ฉากที่สามลำดับที่สี่กับเก้าพระฤาษีรับ
ซึ่งประดิษฐานณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเมืองพาราณสีประเทศอินเดียนะคะ
ทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลา
ลำดับนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงลงพระประมาภิไธย และทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลาค่ะ จากนั้นพระอธิการโจมขันติโก เจ้าอาวาสวัดเกาะแก้ว
บดฉากที่สามลำดับที่สี่กับเก้า
และพระราชยานวัชรชิโนภาส
พระวาดวัดเกาะแก้ว
ถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งเป็นล็อกเก็ตและหนังสือที่ระลึกค่ะ
เตรียมตัวทรงออกแล้วครับ พระเจ้า
พระราชยานวชิรชิโนภาสนั้นนะคะ หรือว่าพระอาจารย์ต้นเป็นพระที่เผยแผ่หลักธรรม ธรรมนาวานะคะ ซึ่งมีข้อปฏิบัติเจ็ดประการ หลักสำคัญนั้นก็คือให้เราระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งนะคะ
เตรียมตัว พด ชุดสี่เตรียมตัว
การแสดงธรรมของพระพุทธองค์ในครั้งวันปฐมเทศนาหรือว่าวันอาสาฬหบูชานั้น ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการวางรากฐานพระพุทธศาสนา เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาที่นำทางสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากความมืดมิดด้วยค่ะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงพระดำเนินออกจากอุโบสถกลางน้ำ ทศมราชบพิตร ปุณฑริกาคานสีมานะคะ ประสบกนิกรต่าง พร้อมใจกันส่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างดังกึกก้อง โดยมีพระราชยานวชิรชิโนภาสนั้นถวายรายงานถึงการจัดสร้าง และที่มาของการสร้างอุโบสถกลางน้ำแห่งนี้ค่ะ
การสร้างอุโบสถดอกบัวกลางน้ำนั้นนะคะเป็นงานที่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งค่ะ พระอาจารย์ต้นได้กล่าวถึงความตั้งใจเดิมที่จะสร้างอุโบสถแบบทั่วไป แต่ด้วยแรงบันดาลใจจากดอกบัวที่ท่านได้พบเห็นอยู่เสมอในวัยเยาว์บนเส้นทางที่เดินไปโรงเรียนแล้วก็ผ่านหนองสามสี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระอาจารย์ต้น เห็นดอกบัวนานาพันธุ์ในหนองน้ำ ความประทับใจนั้นจึงทำให้เปลี่ยนมาสร้างอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ ถือเป็นการดึงเอาความงาม อันเป็นเอกลักษณ์ทางธรรมชาติของหนองสามสี มาสร้างอุโบสถที่มีความงามของประติมากรรมร่วมสมัยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตนเป็นพุทธมามกะ ผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ทรงสืบทอดประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาอยู่เป็นเนืองนิดนะคะ เคารพยึดมั่นในพระรัตนตรัย พรั่งพร้อมด้วยพระปัญญาอันสามารถเข้าพระราชฤทัยในพระสัทธรรม เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติโดยทรงตั้งอยู่ในธรรม และทรงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประสบกนิกรชาวไทย รวมถึงการที่ทรงเป็นพุทธศาสนุปถัมภก ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูจรรโลงพระพุทธศาสนา และทรงอุปถัมภ์และส่งเสริมทุกศาสนาในประเทศไทยด้วยนะคะ ลำดับนี้จะทรงทอดพระเนตร จะได้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมวัดนาวาวัง เจ็ดขั้นตอน บริเวณรอบโพธิมณฑลค่ะ ซึ่งจะมีประชาชนนั้นได้ถวายรายงาน อยู่ประจำบอร์ดในแต่ละบอร์ดค่ะ